สวัสดีครับคุณเวียงพิง รอนานไหมครับ
ไปต้องอู้นักเอาของมา
กว่าจะแอบเอาออกมาได้เนี่ยแทบตาย ดีนะพ่อเลี้ยงไม่สงสัย
สตางค์
ค่าจ้างแบบนี้เนี่ยค่อยหายเหนื่อยหน่อย ว่าแต่ว่าคุณจะเอาสำเนาเอกสารราคาของพวกนี้ไปทำอะไร
บ่ใจเรื่องของสู ไปได้ละ ไปกะจะมีคนมาหันไปกะ คำเกียง ปิกได้ละ นางดาวพราย
แกตกใจมากสินะ
ไหนว่าสู่หนีออกจากทุ่งคลามันแล้วว่าใจกะ
ฉันจะไม่หนีไปไหนทั้งนั้นจนกว่าจะแก้แค้นสำเร็จ
อย่าเข้ามาเนอะเขายิงเนอะ
ใครเป็นคนฆ่าพ่อฉัน บอกฉันมา คนที่แทงพ่อฉันมันเป็นใคร
ไปต้องไป เดี๋ยวตำรวจมา
ดาว
กลับมาทำไมเนี่ย
ฉันเป็นห่วงเธอ ระวัง
ถ้าเราอยู่ด้วยกันแบบนี้เนี่ยเราได้ตายทั้งคู่แน่ เดี๋ยวฉันเป็นคนล่อมันไว้เอง
ไม่นะดาว
เชื่อฉัน
ดาว ดาว
เฮ้ย ถ้าแน่จริงอ่ะ ก็มาแลกกันคนละนัดสิวังดาว
ได้
คราวนี้มึงไม่รอดแน่ไอ้สิง
ไอเพลง แกใช่ไหม แกร่วมมือกับอีนางจันตาใช่ไหม
ใช่ ฉันนี่แหละ ที่เป็นคนเอามีดแทงพ่อของเองไงนางดาว
ไอ้ดาว แกตายซะ ลุกขึ้นมา แกฆ่าพ่อฉันทำไมฉันถามว่าฆ่าพ่อฉันทำไม ฮะ ฆ่าพ่อฉันทำไม ฮะ
ดาว
ดาว เราต้องไปกันแล้ว ไป อายอมหน่อยอายอม
ระวัง
ผู้กอง ผู้กอง ไปดูผู้กอง ทำไมแกถึงทำแบบนี้ผมบอกผู้กองแล้วไง ผมไม่ใช่คนร้าย ผู้กอง
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV